วันนี้เราจะมาแช่ซักขจัดคราบสกปรกฝังลึกที่ผ้ากันนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งรา ทั้งคราบสกปรกนะคะ คราบสกปรกหมักหมมนะคะ ลูกค้า ผ้าชื้นแล้วเก็บไว้นะคะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ขึ้นราด้วยแล้วก็คราบสกปรกอย่างนี้นะคะ เราจะใช้คู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสม1ต่อ1ได้เลยนะคะ ลูกค้าน้ำแค่พอท่วมผ้าพอ อย่าราดโดยตรงบนผ้านะคะ ให้ราดผ่านน้ำ ตีน้ำยาให้เข้ากันกับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็แช่ผ้าทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า คราบสกปรกพวกนี้จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบ สกปรกฝังลึกคราบที่ว่า ผ้าเก็บนะคะ เก็บในตู้แล้วอับชื้นนะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วผ้าก็กลับมาขาวเหมือนเดิม นี่คือผลงานนะคะ ใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆคราบสีตกได้หมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ